เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคนอยู่ในโลกจะทำกัน เพราะกระแสของโลกเนี่ยมันไหลไปตามกฎของมัน กฎของการเปลี่ยนแปลง กฎของความไม่สบาย ไม่สมบูรณ์ กฎของความบกพร่อง แล้วก็กฎที่บังคับบัญชาไม่ได้มีกฎของมันอยู่อย่างนี้ ทีนี้เราไปอยู่กับกระแสนั้นนานๆเข้าก็รู้สึกว่างเปล่ามากขึ้นเรื่อยๆเหมือนไม่มีที่เกาะที่เกี่ยว เหมือนคนตกน้ำแล้วแต่กระแสมันจะพัดไปถูลู่ถูกัง นึกภาพเป็นคนตกน้ำนั่นแหละถ้ากระแสแรงก็ ไหลทะลุบุบากลงหาดลงเหวลงห้วยลงขูดหินดินทรายไปเรื่อยๆทุกทรมาน ซึ่งเป็นชีวิตที่เหมือนกับ ตายแล้วนะคือมันไม่มีกำลังที่จะต้านกระแส กระแสของรูปกระแสของเสียงกระแสของกลิ่นกระแสของรสกระแสของสัมผัส กระแสของอารมณ์ ที่มัน พัดพาเราไปเรื่อยๆทีนี้ก็รู้สึกถึงชีวิตที่ไม่ หนักแน่นไม่มั่นคงของ การดำรงอยู่ไม่อบอุ่นนะ เรารู้สึกว่าชีวิตในวันข้างหน้าเนี่ยมันไม่เที่ยงไม่ถาวรก็เลยมาทำอย่างนี้ซึ่งหลายคนก็เคยทำมาแล้วนะ เรียกว่ามันยังไม่คงที่ไม่มั่นคง เราก็เลยมาซักซ้อมมาทำกันบ่อยๆเพื่อที่จะได้มั่นคงขึ้นเหมือนกันการตอกหลักเราจะได้ใช้ชีวิตที่มันทวนกระแสบ้างนะมันบอกปลาที่ไหลตามน้ำไหลตามกระแสคือปลาที่ตายแล้วนะ แต่ปลาที่มันเป็นอยู่เนี่ยน้ำไหลตลอดเวลาแต่ปลามันก็ไม่ถูกน้ำพัดพาลงไปถึงทะเลเมื่อไหร่ปลาลงไปถึงทะเลเนี่ยมันเปลี่ยนน้ำมันตาย เนี่ยคนก็เหมือนกันนะอารมณ์ของคนเนี่ยถ้ามันไม่ดิ้นรนไม่ทวนกระแสบ้างเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ห่วงของความทุกข์คือทะเลห่วงของกามห่วงของทิฏฐิห่วงของภพชาติห่วงของ ความหลงลืมเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงลงไปเรื่อยๆกว่าจะไปถึงทะเลนะแล้วก็ดิ้นรนต่อสู้อยู่อย่างนี้ แต่ทีนี้ว่าการ ที่เราได้เข้าวัดเข้าวาฝึกฝนเนี่ยก็ทำกันมานานหลายปีแต่ว่าก็รู้สึกไม่มั่นใจสักทีหนึ่ง นะเพราะว่า น้ำมันพัดตลอดเวลา สมมติว่าน้ำนะถ้ากระแสมันไหลเชี่ยวเราว่าย ป๊อปแป๊บๆเราก็เลิกว่าย ว่ายไปข้างหน้าเสีย3 ก้าวน้ำไหลไปตามกระแสข้างหลังแค่4 ก้าวเนี่ย มันจะ อยู่ได้ไหมก้าวไปข้างหน้า3 ก้าวโดนกระแสพัดถอยหลังแค่7 ก้าว มันก็หลุดลงไปเรื่อยๆนะ